ไม่จริงโดนโดนหลอกแล้วโดนป้ายยามาแล้ว
ได้ ได้
วันนี้มาทำอะไร
ว่าจะมาดูแล้วก็มาคุยกันว่าจะผ่านไหมจะได้ไหมอะไรเนี่ยค่ะ
ชมรถ
ไม่น่าผ่านมันยากมากเลยออกรถ ทำไมทำไมถึงมั่นใจเดินทางมาไกลมากเลยเนี่ยร้อยโล
ก็ดูในใน TikTok ใช่ไหมเห็นว่าออกออกง่าย
ไม่จริงโดนโดนหลอกแล้วโดนป้ายยามาแล้ว
ได้ ได้ทุกอาชีพ <laughs> ลองลองมาถามดู
ลองมาถามดูก่อน
เออครับว่ามันได้ง่ายจริงไหม
มีกังวลอะไรไหมครับก่อน
กังวลก็กังวลกลัวไม่ผ่าน
กลัวไม่ผ่านทำไมถึงกลัวไม่ผ่านครับ
<laughs> เคยไปดูที่อื่นมันมัน
เฮ้ยที่นี่ง่ายมากทำผ่านง่ายมากถ้าร้องเพลงได้หนึ่งเพลงอะครับ
ครับ
อันนี้ระบุเจาะจงมาอยากได้ยี่ห้อนี้เป็นหลักเลยใช่ไหมครับอยากได้ฟอร์ดไปพี่แนะนำรถหน่อย
ใช่ใช่
เบื้องต้นพี่ติดปัญหาตรงไหนก่อน ตัวถังไหมสีไหมรถจมน้ำรถชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมพี่คาใจตรงไหนไหม
น้ำท่วม
กลัวจะเป็นพวกรถน้ำท่วมใช่ไหมได้เดี๋ยวผมพาดูเลยผมเปิดให้ดูเลย
ใช่
เนี่ย
ถ้าน้ำท่วมต้องมีคราบสนิม
มันจะมียังไงก็สนิมพี่
อย่างอย่างนี้ก็ทำให้ใช่ไหมเนี่ย
อย่างนี้ทำให้อยู่แล้วครับนอกจากว่าพี่บอกว่าพี่ขอร้องผมว่าอย่าทำได้ไหมช่าง้ขอร้องไม่พอพี่ต้องจ้างผมด้วยผมจ้างช่างยี่สิบเนี่ยห้ามทำรถผมได้ไหมอันนี้ผมก็จะไม่ทำให้
เก็บให้ โอ
สรุปว่าให้ทำหรือไม่ให้ทำจะจ่ายยี่สิบไหมครับ
<laughs>
เดี๋ยวพี่ลองขับคันนี้เทียบแล้วก็ลองไปเทียบอีกคันหนึ่ง
นับถ้วนใช่ไหมคะ
ได้ครับโอเค
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดค่ะ
ขอบคุณครับคุณพ่อขอบคุณครับคุณ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ